อย่าแกล้งขวัญแบบนี้สิ เสียงดีจริงๆ น้องขวัญต้องการอะไร จะบอกเหตุผลให้นะครับว่าทำไมขวัญถึงเป็นแบบนี้ น้องขวัญเขาอยากเที่ยว พาขวัญเที่ยวหน่อยนะคะ ง้อใครไม่สำเร็จไปเองก็ได้ว่า มองซ้ายที มองขวาที ไม่มีเหยื่อเข้ามาเลยเว้ย นอนเล่นดีกว่า กลิ้งไปกลิ้งมา มาเล่นกับหนูหน่อย ทำตัวเหงาเหงาให้ดูเศร้าๆ สุดท้าย ดูคลิปนี้สิคะพี่ขา ส่งสายตาอ้อนวอนขนาดนั้น มันต้องเสร็จทุกราย <laughs> ไป ไปเที่ยวกันเถอะ ออกไปเที่ยวข้างนอก ทำตัวเก้ๆกังๆ ไม่มั่นใจเลยว่าโลกภายนอกเนี่ย ขวัญจะปลอดภัยไหมนะ น้องขวัญครับ ในนี้พี่จะบอกขวัญเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนจะปลอดภัยกว่าที่ขวัญอยู่แล้วล่ะ ขวัญออกไปลุยได้เลย ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะงบประมาณในส่วนนี้มีไม่เพียงพอกับสัตว์ป่าที่จะต้องดูแล เลยต้องออกมาบอกพี่ๆ ช่วยเมตตาพวกหนูด้วยครับ พอเที่ยวเสร็จก็กลับมานอน เด็กดีอย่างน้องขวัญก็ต้องขยันนอนสิคะ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามอัปเดตคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ